สายอนิเมะห้ามพลาด เพราะนี่คือ 10 อนิเมะที่ดีที่สุดช่วงปี 2025 ใครชอบเรื่องไหนบ้างไปดูกันเลยครับ คลิปนี้เราได้นำกระแสต่างๆ จากโลกออนไลน์ที่แฟนๆอนิเมะทุกหมู่เหล่าอยากดูมารวมไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะภาคต่อเรื่องใหม่หรืออนิเมะที่ดัดแปลงมาจาก novel ชื่อดัง ไม่ว่าใครจะชอบแบบไหนแฟนๆอนิเมะทุกหมู่เหล่าจะได้ดูอย่างจุใจแน่นอนครับ ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เรามากันที่แก๊งอนิเมะภาคต่อกันก่อนเลยครับ เรื่องแรกที่เราต้องพูดถึงนั่นก็คือ การกลับมาของครอบครัวฟอร์เจอร์ใน Spy Family ซีซั่นที่ 3 ในซีซั่นนี้ครอบครัวสายลับของเราจะต้องเจอเรื่องราวที่วุ่นวายมากกว่าเดิม ภารกิจใหม่ๆที่เข้มข้นยิ่งขึ้น และองค์กรก่อการร้ายที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นมาทุกที ทั้งเรื่องราวในอดีตของ daddy อย่างลอยฟอร์เจอร์และเรื่องราวความแสบที่เต็มไปด้วยสีสันของน้องอันเนีย เตรียมความสนุกความฮาและใจฟูไปด้วยกันอีกครั้งกับ Spy Family ซีซั่นที่ 3 ครับฉายแล้ววันที่ 4 ตุลาคม 2025 ครับ มาต่อกันที่หนึ่งในอนิเมะที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดในฤดูนี้ กับการกลับมาปิดตำนานที่ดำเนินเรื่องยาวนานมากว่า 8 ซีซั่น และนี่ก็คือ myheroacademia ครับ ในศึกสุดท้ายนี้ทีมงานผู้สร้างได้ให้คำมั่นสัญญาครับว่า พวกเขาจะทุ่มเทแรงกายแรงใจสุดกำลังครับในการทำผลงานชิ้นนี้ เพื่อให้แฟนๆ My Hero ทุกคนได้แน่ใจครับว่า แฟนๆ ทุกคนที่รักและติดตาม My Hero มาอย่างยาวนาน จะได้รับชมผลงานที่สมบูรณ์แบบครับ มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายของแก๊งภาคต่อ ต้องบอกเลยครับว่าผมคิดหนักมากว่าจะเลือกเรื่องไหนดี นั่นก็เพราะอนิเมะภาคต่อที่หลุดมาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ มันเยอะมากจริงๆครับ และสุดท้ายเราก็ได้เรื่องนี้มาครับ นั่นก็คือ Star Wars นั่นเองครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า Star Wars ไปเป็นอนิเมะตอนไหน เพราะนี่ก็คือผลงาน Star Wars เรื่องเดียวในจักรวาลครับที่เป็นรูปแบบของอนิเมะกับ Star Wars Vision Volume 3 ครับ การสร้างสรรค์ผลงานด้วยการร่วมมือกันของจอร์จลูคัสฟิล์มและอีก 9 สตูดิโอของประเทศญี่ปุ่นทำให้เกิด Star Wars ภาคใหม่ที่มีศิลปะชั้นเชิงในการเล่าเรื่องในรูปแบบของอนิเมะครับ ข้อดีมากๆของ Star Wars Vision นั่นก็คือ การที่เราไม่จำเป็นต้องเคยดู Star Wars ภาคหลักมาก่อนครับ เพราะนี่คือจักรวาล Star Wars ที่แยกออกมาเดี่ยวๆครับ Star Wars Vision Volume 3 นี้จะมีทั้งหมด 9 เรื่องสั้นครับ จากการสร้างสรรค์ของ 9 สตูดิโออนิเมะครับ และจะเข้าฉายในวันที่ 29 ตุลา 2025 ครับ มาต่อกันที่อนิเมะเรื่องใหม่แกะกล่องกันบ้างครับ กับอนิเมะแอคชั่นสุดแหวกแนว เรื่องนี้จะทำให้ภาพซานตาคลอสในหัวของใครหลาย ๆ คนเปลี่ยนไป กับอนิเมะเรื่องซันดะ ซันดะเป็นเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นในอนาคตอันใกล้ ที่มีอัตราการเกิดใหม่ของประชากรน้อยจนน่าใจหาย และในโลกอนาคตนั้นวันคริสต์มาสไม่มีอยู่จริง ส่วนซานตาคลอสก็เป็นแค่ตำนาน อยู่มาวันหนึ่งเด็กหนุ่มที่ชื่อซันดะได้ถูกเพื่อนร่วมชั้นสาวที่ชื่อฟูยุมุระไล่ล่าฆ่าสังหารด้วยเหตุผลเพียงเพราะว่าฟูยุมุระเชื่อว่าไอ้หนุ่มซันดะนั้นคือผู้สืบทอดสายเลือดของซานตาคลอส แต่แล้วเรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น เพราะไอ้หนุ่มซันดะนั้นได้ค้นพบว่าตัวเขาเองนั้นก็คือผู้สืบทอดสายเลือดของซานตาคลอสจริงๆ แค่เนื้อเรื่องก็ว่าน่าสนใจแล้ว แต่ลายเส้นก็น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ไม่แพ้กัน ด้วยลายเส้นที่แหวกแนวนี้ทำให้หลายคนสนใจและอยากดูตั้งแต่วันที่เห็นตัวอย่างเลยก็ว่าได้ครับอนิเมะซันดะเริ่มฉายแล้วในวันที่ 4 ตุลา 2025 ดูได้ทุกวันเสาร์ใน Prime Video ครับ มาต่อกันที่เรื่องต่อไปนี่ถือว่าเป็นอนิเมะที่มีพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมากครับ นั่นก็คืออนิเมะเรื่องโทจิมะ Want to be a Kamen Rider เรื่องราวของโทจิมะทันซาบุโร่ผู้ที่มีความฝันวัยเด็กเหมือนใครหลาย ๆ คนครับ นั่นก็คืออยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่อยากเป็นคาเมนไรเดอร์ครับ แต่เรื่องราวที่น่าสนใจมากนั่นก็คือเขาฝึกฝนร่างกายมาตลอดครับ เพื่อที่สักวันหนึ่งเขาจะได้เป็นคาเมนไรเดอร์จริง ๆ ครับ จนกระทั่งเวลาได้ล่วงเลยไปจนเขาอายุ 40 ครับ แต่โทจิมะทันซาบุโร่ก็ไม่เคยที่จะทิ้งความฝันในวัยเด็กของตัวเองครับ จนกระทั่งวันหนึ่งมีพวกโจรที่อ้างว่าตัวเองคือองค์กรช็อกเกอร์ได้ออกมาอาละวาดครับ และสิ่งที่โทจิมะได้เตรียมตัวและใฝ่ฝันมาตลอดก็ได้เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือการที่เขาได้สวมหน้ากากออกไปแล้วช่วยเหลือผู้คน หรือเอาแบบเข้าใจง่ายนั่นก็คืออีตาลุงนี่มันเบียวมาสไลเดอร์ครับ และเรื่องราวเหล่านี้ก็กลายเป็นไวรัลในโซเชียลครับ แต่แล้วเรื่องราวก็ดันวุ่นวายขึ้นไปอีกครับ เพราะองค์กรวายร้ายเหล่านี้ดันมีจริงครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ในเรื่องนี้ครับโทจิมะ Want to be a Kamen Rider ครับ ออกอากาศแล้ววันที่ 5 ตุลาคม 2025 เรื่องต่อไปครับใครที่ชอบอนิเมะแนวที่นางเอกเป็นตัวหลัก เรื่องนี้น่าจะเข้าทางอย่างแรงเลยครับ และนี่ก็คืออนิเมะเรื่องสุดท้ายนี้ขอเพียงอย่างหนึ่งได้ไหมคะอนิเมะแนวแอคชั่นคอมเมดี้โรแมนติก เรื่องราวของเจ้าหญิงรูปงามที่แสนเย็นชาที่ชื่อสกาเลตเธอได้ถูกทำให้อับอายโดยคู่หมั้นของเธอที่เป็นเจ้าชาย ด้วยการขอถอนหมั้นต่อหน้าสายตาผู้คนมากมาย เหตุผลเพราะว่าเจ้าชายนั้นได้ไปชอบผู้หญิงคนอื่น และยังโดนใส่ร้ายโดนลุมประณามต่างๆ นานาครับ ถ้าเป็นอนิเมะเรื่องอื่นก็คงมีพระเอกออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของเธอใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่กับเรื่องนี้ครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือไหนๆเธอก็โดนใส่ร้ายโดนประณามขนาดนี้แล้ว งั้นก่อนจะจากลากันสุดท้ายนี้ขอเพียงอย่างหนึ่งจะได้ไหมคะ นั่นก็คือการซัดหน้าพวกแกนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวจุดเริ่มต้นของสาวแกร่งที่พร้อมจะซัดหน้าทุกคนที่มาขวางทาง กับสุดท้ายนี้ขอเพียงอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ฉายแล้ววันที่ 3 ตุลาคม 2025 ใน Netflix ก็มีนะครับ เรื่องต่อไปครับคืออนิเมะที่ดัดแปลงมาจากเกม เป็นเรื่องราวของมนุษย์กลุ่มหนึ่งครับที่อยู่บนยานอวกาศ แต่หนึ่งในมนุษย์กลุ่มนี้ครับมีสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมที่แฝงตัวเข้ามาด้วยครับ ซึ่งสิ่งมีชีวิตนี้เราจะเรียกว่าโนเซียหรือจีโนเซียครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครรู้ครับว่าใครกันแน่ที่เป็นสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมครับ ดังนั้นแล้วพระเอกของเราต้องทำหน้าที่ตามหาครับว่าใครกันแน่ที่คือจีโนเซียครับ พูดไปพูดมาคิดว่าหลุดมาจากเกม Among Us เลยครับ และตัวเรื่องก็จะมีกลไกของมันครับ นั่นก็คือการโหวตครับ ถ้าหากว่าโหวตผิดครับจะเกิดการย้อนเวลาและต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ครับ ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปตัวละครที่เปลี่ยนไปครับ เรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์วนลูปก็ว่าได้ครับจีโนเซียจะเริ่มฉายในวันที่ 11 ตุลาคมครับ สามารถหาดูได้ทาง Crunchyroll ครับ แต่ถ้ารออีกหน่อยอนิเมะแนวนี้ Netflix เขาชอบครับ ผมคิดว่าอีกไม่นานเขาก็เอาไปลงครับ มาแนววัยรุ่นนักเรียนโรแมนติกดราม่ากันสักเรื่องนะครับ กับอนิเมะเรื่องชีวิตรสโซดาของจิโตเซะคุง เรื่องนี้ครับจะเล่าเรื่องราวของจิโตเซะซากุ นักเรียนมัธยมที่เก่งครบด้านครับทั้งเรื่องการเรียนกีฬาและการเข้าสังคมครับจิโตเซะคุงนี่ถือว่าเป็นหนุ่มฮอตมากครับในโรงเรียน แต่อยู่มาวันหนึ่งครับพระเอกของเราได้รับมอบหมายให้ไปชวนเพื่อนนักเรียนครับที่ไม่ยอมมาโรงเรียนให้กลับมาเข้าเรียนอีกครั้งครับจิโตเซะจะได้เห็นปมปัญหาชีวิตความสัมพันธ์ต่างๆ มากมายครับอนิเมะเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องโรแมนติกวัยเรียนอย่างเดียวครับแต่เป็นการผสมผสานระหว่างความสัมพันธ์ของเพื่อน ความรู้สึกความกดดันทางสังคม และมุมมองชีวิตในวัยเรียนที่ไม่เหมือนกันครับ และอนิเมะเรื่องนี้ถือว่าได้รับความคาดหวังสูงมากครับ เพราะอนิเมะเรื่องนี้ดัดแปลงมาจาก novel ที่ถือได้ว่ามีแฟนคลับมากมายครับ และเรื่องราวจะสนุกสมความคาดหวังของแฟนๆหรือไม่ ติดตามได้ในชีวิตรถโซดาของจิโตเซคุงครับ เรื่องนี้มีใน Netflix นะครับ มาต่อกันที่อนิเมะแนวแฟนตาซีกันบ้างครับ กับอนิเมะเรื่อง My Gift Level 9999 Unlimited Gacha ครับ หรือชื่อไทยสั้นๆ นั่นก็คือ ผมถูกเพื่อนที่เชื่อใจหลอกไปฆ่า เลยใช้ gift สุ่มกาชาพาพวกพ้องเลเวล 9,999 กลับมาล้างแค้น มันสั้นตรงไหนเนี่ยอนิเมะเรื่องนี้ไม่ต้องเดาครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรเพราะชื่อเรื่องมันบอกทุกอย่างไปแล้วครับ ใครที่ชอบอนิเมะแนวล้างแค้นจริงจัง พระเอกไม่โลกสวยจนเกินไปเรื่องนี้ถือว่าดีเลยครับ ส่วนตัวงานภาพหลายคนอาจจะหลอนจากอนิเมะแนวแฟนตาซีหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมา แต่เรื่องนี้ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีครับ และแน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความคาดหวังจากแฟนๆนิยายเป็นจำนวนมากครับ เรื่องราวจะสนุกโหดฮาหรือกาวกันแน่ ไปติดตามได้ในอนิเมะเรื่องนี้ครับ My Gift Level 9999 Unlimited Gacha ครับฉายแล้ววันที่ 3 ตุลาคม 2025 ดูได้ทางไอฉียี่ครับ เรื่องสุดท้ายครับขาดไม่ได้เลยครับกับอนิเมะแนวนี้ นั่นก็คืออิเซไกครับ กับอนิเมะเรื่องอุบัติการ Last Boss สุดแกร่ง เรื่องนี้ครับเป็นอนิเมะแนวต่างโลกแฟนตาซีของแท้ครับ เป็นเรื่องราวของเกมออนไลน์ครับที่มีผู้เล่นสามารถปราบ Last Boss ได้ครับ แต่กลับกลายเป็นว่าผู้เล่นคนนั้นได้ตื่นขึ้นมาและกลายเป็น Last Boss ตัวที่ตนปราบซะเองครับ แต่เป็นในโลกอนาคตอีก 200 ปีข้างหน้าครับ ซึ่งครั้งนี้มันไม่ใช่เกมแล้วแต่เป็นต่างโลกครับ และครั้งนี้เขาไม่ได้เลือกที่จะยึดครองโลกเหมือนเจ้าของร่างเดิมครับ แต่เลือกที่จะออกผจญภัยแทน เรื่องนี้ไม่ได้แอคชั่นจ๋าอย่างที่ตาเห็นนะครับ แต่จะมีเรื่องราวของตัวละครและการผจญภัยเข้ามาแทรกด้วยครับสำหรับผมแล้วใครที่เป็นสายต่างโลกเรื่องนี้ห้ามพลาดครับ กับอนิเมะเรื่องอุบัติการ Last Boss สุดแกร่ง ฉายแล้ววันที่ 4 ตุลาคมทุกวันศุกร์ในไอฉีอี้บิลิบิลิและ Netflix ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับอนิเมะมาใหม่ช่วง Fall 2025 ที่ช่องของเราได้รวบรวมมาไว้นะครับ จริง ๆ แล้วยังมีอนิเมะมาใหม่ภาคต่ออีกหลายเรื่องเลยครับที่พวกเรายังไม่ได้พูดถึง ฝากแฟนหนังแฟนอนิเมะทุกหมู่เหล่ากดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆจากช่องเรานะครับ และใครชอบอนิเมะเรื่องไหนในซีซั่นนี้บ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานสนุกง่ายทุกคนก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ